หืมต้องขโมยเขาแน่ๆเลยตัวเองรีบเอาโทรศัพท์มาถ่ายเร็วเร็ว
คุณทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเสียหาย ฉันไล่คุณออก
คุณ คุณคะ คุณคะ
ตัวเองเดี๋ยวก่อนดูแค่คนนั้นสิ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือคนน่ะที่ไหนได้ หืมต้องขโมยเขาแน่ๆเลยตัวเองรีบเอาโทรศัพท์มาถ่ายเร็วเร็ว
ได้สิเดี๋ยวเขาถ่ายให้
ต้องประจานเลยนะตัว รีบถ่ายเลย โอ้คนอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักยางอายเลย เขาแสงกล้าขโมยเขาอ่ะดูสิถ่ายถ่ายแล้วเร็ว
คุณคะ คุณ คุณคะ คุณ ฟื้นแล้ว คุณคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณค่อยๆลุกก่อนนะคะ
คุณช่วยฉันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอดีฉันเห็นคุณนอนนิ่งอยู่อะค่ะ คุณโอเคไหมคะ ค่ะ นี่ยาดมของคุณค่ะ คุณไหวแน่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวฉันต้องรีบไปส่งออเดอร์ต่อค่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ อ้าว ไปซะแล้ว
เอ๊ะ นี่มันพนักงานคนที่ชื่อนานี่ ให้พนักงานคนที่ชื่อนามาพบฉันหน่อย
สวัสดีค่ะ คุณเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณดูนี่สิ คุณทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเสียหาย ฉันไล่คุณออก คุณหมดสิทธิ์การเป็นพนักงานส่งอาหาร นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เออ มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะคะ เรื่องนี้ฉันอธิบายได้นะคะ
ฉันไม่ฟัง ในคลิปก็ชัดเจนอยู่แล้ว ฉันเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น
เออคุณคะ
เชิญคุณออกไปได้แล้วค่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่ ค่ะแม่
นะลูก สิ้นเดือนแล้ว ทางโรงโรงพยาบาลเขาทวงค่ายาแล้วนะ ลูกยังไม่ได้โอนให้เขาใช่ไหม
อ๋อ ยังค่ะแม่ พอดีหนูลืมอ่ะ เออเดี๋ยวหนูจะรีบโอนให้เขาเลยนะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
จ้าลูก
แม่ นี่ก็อากาศเย็นแล้ว แม่อยู่ทั้งบ้านน่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย
จ้าลูก
เออเดี๋ยวหนูไปทำงานต่อก่อนนะแม่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้หนูโทรหาใหม่ หนูรักแม่นะคะ
น้องคะ น้องใช่คนที่ช่วยพี่ไว้วันก่อนใช่ไหมคะ ตอนที่พี่เป็นลมจำได้ไหม
จำได้แล้วค่ะ คุณคงเห็นข่าวนั้นแล้วใช่ไหมคะ แต่คุณคะ ฉันไม่ได้เป็นคนขโมยเงินของคุณจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าฉันจะจน แต่ฉันก็ไม่คิดจะขโมยของของใคร
ใจเย็นก่อนนะ พี่รู้ว่าเราอ่ะไม่ได้ขโมยเงินพี่หรอก แถมน้องยังมีน้ำใจสละเวลามาช่วยพี่อีก
ขอบคุณนะคะ ที่เชื่อฉัน
ว่าแต่ทำไมน้องถึงมานั่งตรงนี้ล่ะคะ
ก็เพราะคลิปนั้นล่ะค่ะ ฉันโดนไล่ออกจากงาน เขาบอกว่า ฉันทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเขาเสียหายอะค่ะ
พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้น้องต้องมาเดือดร้อน อืม เอางี้ไหม เดี๋ยวน้องไปทำงานที่บริษัทพี่
แต่ฉันจบแค่มสามเองนะคะ อีกอย่าง ฉันก็ไม่เคยทำงานบริษัทเลย
เรื่องนั้นน่ะ ไม่มีปัญหาหรอก คนเราอ่ะ มันเรียนรู้กันได้ พรุ่งนี้แปดโมงเช้า เจอพี่ที่ออฟฟิศนะ อ่ะ นี่นามบัตรของพี่
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วเจอกันนะ
ค่ะ